ขอภูมิใจนำเสนอ ว่าซ่าน ให้เสียงภาษาไทยโดย Numkang พรวดีโพธิกุล รายการ ว่าซ่าน รายการที่สิพาทุกคน มาม่วนไปกับภาษาอีสานนำกัน ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ว่าซ่าน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ ว่าซ่าน ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา โรงเรียนสตรีอ่างทอง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อยู่กับดีเจ Numkang เหมือนเช่นเคยนะคะ นางสาวพรวดีโพธิกุล สำหรับรายการว่าซ่าน เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับภาษาอีสานวันละคำกันนั่นเองค่ะ วันนี้เสนอคำว่า เหี่ย แปลว่า ตก หล่น ถ้าหากเป็นเหี่ยถิ่มใส จะแปลว่า หล่นทิ้ง หกทิ้ง อย่างเช่น คำว่าฮักมันเหี่ยถิ่มใส จะแปลว่า คำว่ารักมันหล่นหายไปไหนแล้ว ในวันนี้ Numkang ก็มีสถานการณ์ตัวอย่างมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคย จะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยกับคำว่า เหี่ย ว่าซ่าน ห่วย นัดยามใดมาซ่าตลอด
เธอ เรามาแล้ว
เธอ นี่มันจักโมงแล้ว ฮะ
รถมันติดเลยมาช้าเธอ
เธอก็เว้าจั่งซี้ตลอด สิให้เฮาเชื่อได้จั่งใด
เธอคือบ่เข้าใจเราแหน่ ก็ยังว่ารถมันติด รถมันติด คือบ่ฟังเนี่ย
เธอ อย่ามาขึ้นเสียงใส่เฮาเด้อ
เธอก็ฟังเราแหน่
ก็เธอเป็นแบบนี้ตลอด สิให้เฮาเชื่อเธอได้อีกติ
ถ้าเธอบ่เชื่อก็แล้วแต่
เธอเว้าจั่งซี้ เธอบ่ฮักเฮาแล้วบ่ ฮักเฮาที่ให้เธอ มันเหี่ยถิ่มไสแล้ว <laughs>
เธอ เราขอโทษเด้อ เราก็รักเธอคือเก่านั่นล่ะ โอ้ย โอ้โอ้มามามาเซาไห้เซาไห้ อายเขาไห้ปานเด็กน้อยเนาะ
บ่ตอบบ่เว้าเลย
<laughs> ไปไป เราสิพาไปเลี้ยงชาบูไป อยากได้หยังบ่ เดี๋ยวเราซื้อให้ เซาไห้เด้อ <laughs>
แม่นบ่
แม่น
อี ไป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 
เฮ้ย ไปไป
ว่าซ่าน เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานการณ์ของคำว่าเหี่ย ในสถานการณ์ข้างต้นนะคะ ก็มีคู่รักอยู่หนึ่งคู่นะคะ อ่า ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้านะคะ อ่า ผู้หญิงเนี่ยเขาก็มาถึงก่อน แล้วเขาก็บ่นว่า อืม นัดตอนไหนก็มาช้าตลอด สักแป๊บหนึ่งนะคะ ผู้ชายก็วิ่งกระหอบกระหืดมาเลยนะคะ แล้วก็บอกว่า เธอเรามาแล้ว ผู้หญิงก็ถามด้วยความโมโหนะคะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฮะ ผู้ชายก็บอกแบบว่า รถมันติดก็เลยมาช้าน่ะ ผู้หญิงก็พูด เธอก็พูดอย่างนี้ตลอดแหละ จะให้เราเชื่อได้ยังไงเนี่ย ผู้ชายนะคะ เขาก็บอกว่า ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เข้าใจเราเลยอ่ะ ก็บอกอยู่ว่ารถมันติด รถมันติด ทำไมไม่ฟังกันบ้างเลย เขาก็พูดแล้วก็เริ่มขึ้นเสียงนะคะ ผู้หญิงก็บอกว่า เธออย่ามาขึ้นเสียงใส่เรานะ แต่ผู้หญิงเนี่ยขึ้นเสียงบ้างแล้วนะคะ ก็คือเป็น เป็น เอ่อ อาการที่แบบเขากำลังจะทะเลาะกันเนาะ จากนั้นนะคะ ผู้ชายก็พูดตอบโต้กลับมาอย่างไวว่า เธอก็ฟังเราบ้างสิ ผู้หญิงก็บอกว่า ก็เธอเป็นแบบนี้ตลอดจะให้เราเชื่อใจอะไรได้ล่ะ ผู้ชายก็เซ็งแล้วนะคะ ก็เลยบอกว่า ถ้าเธอไม่เชื่อก็แล้วแต่เลย ผู้หญิงก็เลยถามว่า อ้าว เธอพูดแบบนี้ เธอไม่รักเราแล้วใช่ไหม รักที่เราให้เธอไปอ่ะ เธอเอามันไปทิ้งไหนแล้วล่ะ แล้วก็สะอึกสะอื้นร้องไห้ไปเลยนะคะ ผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายนะคะ เขาก็รู้สึกผิด เขาก็เลยขอโทษนะคะ แล้วก็บอกว่า เรายังรักเธอเหมือนเดิมนะ โอ้โห เลิกร้องไห้นะ ผู้หญิงก็ยังสะอึกสะอื้นยังร้องไห้อยู่นะคะ ผู้ชายก็บอกว่า อืม ไม่เอาไม่ร้องไห้ อายเขานะ เนี่ยร้องไห้เหมือนเด็กเลย ผู้หญิงก็บอกว่าไม่ต้องมาพูดเลย คืองอนอยู่นะคะ ผู้ชายก็ ง้อนะคะ บอกว่า อ่ะอ่ะ หยุดร้องไห้นะ เดี๋ยวจะพาไปกินชาบู อยากได้อะไร บอกเลย เดี๋ยวเราซื้อให้ แต่ ไม่ร้องไห้แล้วนะ ผู้หญิงเนี่ยเป็นสายกินแหละ อ่า ได้ยินคำว่าชาบูเนี่ยนะ ตาลุกวาวเลย แล้วก็หันควับมา ถาม จริงอะ จริงเหรอ นะคะ ผู้ชายก็บอกว่าจริงสิ ผู้หญิงก็บอกว่าจะรอช้าอยู่ใหญ่ ป่ะ ไปกัน ไปหาชาบูกินกันนะคะ เหตุการณ์ก็ประมาณนี้ ว่าซ่าน รายการว่าซ่านนะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วเนาะ หากคุณผู้ฟังนะคะ สนใจอยากจะติดตามฟังกันใหม่ ติดตามฟังกันได้นะคะ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา โรงเรียนสตรีอ่างทอง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดย ดีเจ Numkang นางสาวพรวดีโพธิกุล หากคุณผู้ฟังนะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากจะติชมเกี่ยวกับรายการของเรา โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า หก และ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด ส่วนอีกช่องทางนะคะ สำหรับการติดต่อก็คือแฟนเพจ Facebook สถานีวิทยุโรงเรียนสตรีอ่างทอง เอส เอ Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ส่วนช่องทางการรับฟังนะคะ สามช่องทาง ทางแรก คลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่องทางที่สอง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลชเรดิโอ สแลชไลฟ์เรดิโอ ดอท เอช ที เอ็ม แอล และสุดท้ายนะคะ แอปพลิเคชัน เอส เอ Radio ค้นหาดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ ที่ Google Play Store สำหรับผู้ใช้มือถือระบบ Android นะคะ สำหรับช่องทางการฟังแบบย้อนหลังนะคะ เผื่อใครสนใจอยากฟัง อี พี อื่นๆด้วยนะคะ ค้นหากันได้เลยที่ YouTube นะจะเป็น channel ส่วนตัวของ Numkang พิมพ์คำว่าว่าซ่านนะคะ ตามด้วย อี พี ที่ต้องการเนาะ ก็จะ มี ขึ้นมานะคะ ว่าซ่าน อี พี ที่เท่าไหร่ แล้วก็ตามด้วย คำศัพท์นะคะ ของวันวันนั้น แล้วก็จะมีต่อท้ายว่า BY Numkang นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ก็ยังไงลองเข้าไปค้นหาดูกันได้นะ เผื่อใครอยากฟัง อี พี อื่นๆเนาะ ในวันนี้นะคะ ว่าซ่านต้องขอตัวลาคุณฟังกันไปแล้วแหละ ยังไงนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ว่าซ่าน